ซื้อบ้านโครงการไปแล้วอะครับแล้วทีเนี้ยครับผมก็คือณตอนซื้อนะครับผม ช่วงพวกแบบโปรโมชันเนี่ยเขาตอนที่เราซื้อเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะมีนู่นนั่นนี่โน่นดูแลเรื่องของสาธารณูปโภคเรื่องของส่วนกลาง
โปรโมชั่นทั้งหลายแล้วไง
อะทีเนี้ยตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันก็มีโปรโมชันก็คือว่าฟรีค่าส่วนกลาง2ปีแรก
อ่า
อะฮะทีเนี้ยช่วง2ปีแรกของหมู่บ้านเนี้ยเขาก็ดูแลได้ระดับหนึ่งขอใช้คำว่าได้ระดับหนึ่งแล้วกันอาจจะไม่ได้ดีมากก็ทั่วไป
อืม ครับ
นะครับผมก็เข้าใจว่าโปรโมชันเนี้ยลูกบ้านหลังอื่นๆก็น่าจะได้ด้วยเช่นกัน
ครับ
ประเด็นก็คือว่าพอหลังจากหมดจาก2ปีเนี้ยเนี่ย เขาก็แทบจะไม่ได้ดูแล เลย
โอ้
คือเหมือนกับแบบว่าอย่างตอนโปรโมชันเนี่ยก็มีเรื่องของแจ้งชี้แจงว่ามีเรื่องของกล้อง CCTV กี่ตัวกี่ตัวว่ากันไปจะมีการ
ครับ
maintenance อะไรอย่างเงี้ยด้วยสระว่ายน้ำมีการดูแลเนี่ยพอมันผ่านช่วงโปรโมชันนั้นแหละเขาก็แทบไม่ได้ดูเลย
ครับ
ครับ
คือพอหลังจาก2ปีนั้นเนี่ยก็คือจากจำนวนรปภนะครับผมจาก4คนเหลือ2คนจนเหลือ 1คนณปัจจุบันเนี้ย
อือฮึ
ไม่มีรปภเลยลูกบ้านจ้าง
<laughs>
เอง
เวน
ใช้คำว่า
เดี๋ยวหมู่บ้านอยู่
เออ
ลูกบ้านจ้างเอง
ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดใด
กรุงเทพครับวัชรพลด้วยครับกรุงเทพข้างในด้วย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอ่ยอย่าเพิ่งเอ่ย
อย่าเพิ่งเอ่ยชื่อหมู่บ้านมานะโอ้เดี๋ยวออกอากาศอยู่นะเฮ้ยทำไมขายหมู่บ้านพี่แก้ว
โอเคโอเค อ่ะ อ่ะ
เอาต่อแล้วยังไงต่อใด
เนี่ย อ่ะเนี่ยคือแล้วแบบ ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างค่าเก็บขยะ
อืม
ลูกบ้านจ่ายเองด้วย
อืม
อืม
รปภมีช่วงหนึ่งลูกบ้านจ่ายเอง
ครับ
ไฟในบ้านลูกบ้านซ่อมกันเอง
โอ้โห
ครับ
อ่ะ
คือแทบไม่ได้ดูเลยและทีเนี้ยเนี่ยครับอย่างที่บอกว่าทางโครงการเขาก็ยังฟ้องลูกบ้านด้วยว่าเพราะคุณไม่จ่ายค่าส่วนกลาง
โอ้โห
อืม
ฟ้องแต่เขาไม่เคยมาคุยกับลูกบ้านเลยว่าเพราะอะไรยังไงถึงไม่เคยคุยกับลูกบ้าน
ครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยลูกบ้านเคยถามถึงว่าโอเคเราอยากให้ทางโครงการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน
อืม
ของส่วนกลางตรงเนี้ยเพราะเข้าใจว่าช่วงแรกๆเนี่ยณวันที่โอนน่ะมันจะมีเรื่องของค่า
อืม
sinking fund อะไรต่างๆ
อืม
ครับ
กันอยู่แล้วนะครับผมเขาก็ไม่สามารถเปิดเผยได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลูกบ้านก็มีความรู้สึกว่าเหมือนบ้านผมเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยแล้วทำไมเรายังต้องจ่ายต่อในเมื่อยูไม่เคยมาดูแลเลย
เอ๊ะหมู่บ้านนี้มีการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลหรือยังครับ
ณปัจจุบันยังไม่มีการจัดตั้งครับ
ครับ
อืม
อือฮึ
คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เคย เคยสอบถามไปว่าที่ยังไม่จัดตั้งอะครับผมคือทางโครงการอะไม่ตอบกลับมาแต่เราไปสืบมาจากทางกรมที่ดินเขาเคยให้เหตุผลกับกรมที่ดินว่า มีปัญหากันภายในไม่สามารถจัดตั้งได้แต่คำว่ามีปัญหากันภายในคือเขามีปัญหาใครแต่เขาไม่เคยแจ้งลูกบ้านเขาไม่เคยกล้ามาประชุมกับลูกบ้านเลย
อือฮึ
ครับ
ประเด็น point จริงๆที่สำคัญคือณวันนั้นน่ะผมก็กู้บ้านไปแล้ว
ครับ
นะครับผมและทีเนี้ยผมอะกำลังจะจำนองลำดับ2เพิ่มก็คือเราจะต้องกู้เงินกับสถาบันการเงิน1เพื่อไปทำธุรกิจอะไรก็ว่ากันไปเขาก็มาอายัด ให้เราไม่สามารถทำนิติกรรมใดๆก็ได้ในกรมที่ดิน
อืม
เอาทำไมอ่ะทำไมเขาอายัดได้ยังไงอ่ะหมายความว่าไงนะ
อยู่ เขาเหมือนเขาใช้พรบที่เกี่ยวกับการ ค่าส่วนกลางอะครับเพราะว่าพวกเราไม่จ่ายเลย
อ๋อ
อืมไม่ใช่ละ
เขาก็เลยใช้พรบข้อนี้แต่เหมือนเราก็ย้อนแย้งไปว่า
คือตอนนี้สรุปอย่างนี้ได้ไหม ใดคือตอนนี้คืออ่ะครบ2
อะฮะ
ปีตามสัญญา
ครบแล้ว
เขาก็ไม่ดูแลใช่ไหม หลังจาก 2 ปีเขาไม่ดูแลแต่ว่า
ใช่ครับคือถ้า
เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราด้วย
ครับผม
แล้วไอ้การเรียกเก็บค่าดูแลก็ไม่ได้มีการมาติดตามอะไรกันเลยจนลูกบ้านไปทวงว่าเอ้ยไม่คุณจะไม่บริหารอะไรกันเลยหรือไงวะก็มาตีโบยกลับว่าพวกคุณไม่จ่ายค่าส่วนกลาง
ถูกต้องครับผม ไม่ได้ติดตาม ใช่
ครับ
ถูกถูกครับผม
โอ้ทำยังไงได้บ้างพี่แก้ว
เอาอย่างนี้ครับใดพี่แก้วพูดเป็น concept ให้เพราะว่าพี่แก้วทำเรื่องนี้บ่อยนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องแยกเป็นสองส่วนส่วนแรกเนี่ยกรณีนี้มันยังไม่ได้มีการจัดตั้งเป็นนิติบุคคล
ครับ
ครับ
ผู้ประกอบการเนี่ยหรือผู้จัดสรรเนี่ยยังไม่ได้หลุดพ้นจากพรบจัดสรร
ความรับผิดชอบ
ยังต้องดูแลอยู่
อืม
ไอ้กรณีที่ผู้จัดสรรจะมาอ้างว่าก็เพราะว่าลูกบ้านไม่จ่าย ฉันก็เลยไม่ทำอ้างไม่ได้
อ่ะ
มันคนละเรื่องกัน
ครับ
ครับ
ฟังอยู่ใช่ไหมครับกรณีที่ลูกบ้านไม่ได้จ่ายเงิน
ฟังอยู่ครับ
มันคนละเรื่องกับหน้าที่ของผู้จัดสรรที่ยังคงมีหน้าที่ต้องดูแลอยู่
อืมต่อให้อ้างแบบนั้น
นะครับ ถูกครับ
ครับ
ครับ
กรณีที่สองเรื่องปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่เราลูกบ้านต้องจัดตั้งนิติบุคคล การจัดตั้งนิติบุคคลมันเป็นหน้าที่ของลูกบ้านครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้จัดสรร
อืมแต่การยังไม่มีนิติบุคคลเนี่ยก็ยังเป็นภาระรับผิดชอบของทางฝั่งเจ้าของโครงการอยู่
ครับ
ถูกครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีการจัดตั้งนิติบุคคลปุ๊บก็จะโยกความรับผิดชอบมาอ๋อ
ถูกครับ ดังนั้นลูกบ้านต้องรวมตัวกัน
ครับ
เรียกประชุม เพื่อจัดตั้งนิติบุคคล
อืม
กรณีนี้ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้จัดสรร
ครับ
ครับ
แต่ผู้จัดสรรมีหน้าที่เพียงช่วยเหลือในการแจ้งส่งจดหมายไปยังลูกบ้านหรือให้ข้อมูล
อืม
นะครับ แต่ถามว่า ลูกบ้านจะมาหรือไม่มาตรงนี้ผมไม่รู้แต่ผู้จัดสรรจะต้องมีการรู้ว่าจะต้องมีการเตรียมถ่ายและมีการส่งเอกสาร
ครับ
ต่างๆสาธารณูปโภคบัญชีรับจ่ายเพื่อจะส่งให้กับนิติบุคคลที่จะจัดตั้ง
อืม ครับ
ไอ้เรื่องเหตุผลนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมอยากให้ไปร้องที่คณะกรรมการจัดสรร
ครับ
คณะกรรมการจัดสรรกทมเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคณะกรรมการจัดสรรเล็กที่บางเขน
ครับ
เพราะคุณอยู่ในเขตวัชรพล
ครับ อาใช่ครับ
คุณไปร้องที่สำนักงานที่ดินที่บางเขนชั้น2
ครับ
ออกขอแทรกเลยได้ไหมอะครับผม
ครับ
เคยร้องเรียนไปแล้วครับผม
แต่คุณร้องเรียนในประเด็นไหนครับ
เขาบอก คือขอแทรกตรงนี้ว่าทุกวันเนี้ยตอนขายมีสระว่ายน้ำมีป้อมทุกวันเนี้ยคือทุบหมดแล้วด้วยเหตุผลที่ว่าลูกบ้านเคยไปสืบรู้ความจริงที่เขตอะครับว่าเขาสร้างผิดแบบ และเขาไม่ได้ขออนุญาตอย่างถูกต้อง
อื้อฮือ
เดี๋ยวสิไอ้กรณีที่ผมพูดมากับการก่อสร้างไม่ได้เป็นไปตามคำพรรณนามันคนละส่วนกัน
อา
เอออันนี้เรากำลังทำเรื่องนิติบุคคลของเรา
อ๋อคนละส่วนโอเค
ใช่ไหม
การที่เขาทุบสระว่ายน้ำ
ประเด็น
การที่เขาไม่ได้บริหารมันเป็นเรื่องที่ลูกบ้านต้องไปฟ้องเป็นคดีฐานผิดสัญญาซื้อขายสิครับ
ครับ
กับ
มองเป็นอาญาได้ไหมครับ
อาญามันคงจะลำบากครับเพราะว่าเขาได้มีการทำแต่เขาทำผิดแบบ
หรือ อ๋อ
อืม
ครับ
พยายามฟังพี่แก้วก่อน
ครับ
กรณีที่พี่แก้วพูดว่าการที่เราไปร้องต่อสำนักงานที่ดินหรือคณะกรรมการจัดสรรมันเป็นเรื่องหน้าที่ของผู้จัดสรร
ครับ
ที่จะต้องดูแลหมู่บ้าน
อืม
แต่กรณีของการสร้างสระว่ายน้ำหรือการไม่ได้ดำเนินการตามโบชัว
ครับ
มันเป็นเรื่องของการผิดสัญญาซื้อขาย
อืม
ที่คุณต้องไปฟ้องเป็นคดีส่วนแพ่งที่ศาลแพ่ง
อือฮึ
แยกส่วนกัน
เพื่อ แยกกัน
ครับ
ดังนั้นการที่คุณจะไปร้องที่บางเขนที่คุณบอกว่าคุณร้องแล้วเนี่ยคุณเกาไม่ถูกกับที่คัน
อืมครับผม
คุณไปเอาเรื่องที่ศาลไปร้องกับสำนักงานที่ดินสำนักงานที่ดินเขาไม่มีอำนาจหรอกครับที่จะไปดำเนินการสั่งอะไรก็ตาม
ครับ
คุณต้องเอาเรื่องที่เขาไม่ได้สร้างสระว่ายน้ำไม่ได้ทำนั้นไปฟ้องเป็นคดี เป็นคดีคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
สองไอ้กรณีที่นิติบุคคลนี้มันยังไม่เกิดหรือมันเป็นเหตุผลอะไรก็ตามที่ตัวของผู้จัดสรรเนี่ยผู้ประกอบการไม่ยอมส่งมอบ
ครับ
ครับ
บัญชีมาตรงนี้คุณไปร้องกับคณะกรรมการจัดสรรที่อาคารแจ้งวัฒนะอาคารบีได้ชั้น6
อืมครับผม
ครับ
คุณรวมตัวกันครับคุณจะต้องแยกกันเป็นสองเรื่องก่อนเรื่องของการผิดคำพรรณนาภาษากฎหมายเขาเรียกว่าคำพรรณนาภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าโบชัว
อืม
โบชัวบอกว่ามีอะไร มันต้องเป็นไปตามนั้น
ครับ
ไอ้นั้นน่ะคุณไปฟ้องเป็นคดีเองคุณต้องไปจ้างทนายความฟ้องเป็นคดีเอง
ครับ โอเคไหม
นึกออกไหมครับผมแนะนำคร่าวๆแบบนี้ก่อนคุณ
อืมโอเคครับผม
ก็
ลองไปร้องที่สำนักงานที่ดิน แล้วก็ไปร้องที่คณะกรรมการจัดสรรกลางที่อาคารแจ้งวัฒนะดูเดี๋ยวคุณจะได้คำตอบ
โอเคได้ได้ครับ
คุณเริ่มต้นให้ถูกก่อนครับเพราะว่ากระดุมเม็ดแรกมันติดผิดแล้วเดี๋ยวมันจะแคนนอนไปหมดครับ
ครับ
ครับผม
อืม
โอเคครับครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
ครับครับยินดี
สู้เขา
ครับผม
ครับ
สู้เขาได้
ได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ